ครับวันนี้ก็มาวิ่งแต่ว่า ได้ผักบุ้งไปนะครับ ถุงหนึ่ง กำหนึ่งด้วย วิ่งมาได้5 กิโล เดี๋ยวเราไปผัดให้กินนะครับผักบุ้งแถวนี้ นี่คือ ยอดผักบุ้ง สวยมาก ผักบุ้งริมบึงนะครับ ก็เสร็จสิ้น5 กิโลแล้วครับก็ได้ผักบุ้งมา ถุงหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวจะไปทำผัดผักบุ้งกินกันนะครับ หลังจาก ฝนตกเกือบ2 อาทิตย์ วิ่งมาได้5 กิโลรู้สึกหิว ได้เห็นผักบุ้งก็นี่ก็คือเป็นน่าจะเป็นผักปลอดสารพิษได้นะครับ ก็อยู่ริมบึงนี่เองนะฮะ การหั่นผักนะครับเพื่อ ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปทำผัดผักบุ้งนะครับสำหรับผมนะฮะก็ มีโอกาสได้ไปวิ่งนะครับ หลังจากไม่ได้วิ่งมานานนะฮะก็ประมาณเกือบ2 อาทิตย์ที่ฝนตกที่บึงกาฬนะครับ ก็ไปวิ่งที่ริมบึงสาธารณะ ที่บึงกาฬนะครับ ก็ไปเห็นผักบุ้งสวยๆงามๆก็น่าสนนะครับ ก็ลองเก็บมาทำเป็นอาหาร เย็นลองดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนปรากฏว่ากรอบ อร่อยแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ